สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวจาก ATFX นะครับ วันนี้วันจันทร์ที่ 11 มีนาคมครับ มีเรื่องสำคัญจะมาแจ้งนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้นะครับ ATFX ประกาศนะครับ Daylight Saving นะครับของทางฝั่งอเมริกานะครับ แล้วก็ทางฝั่งยุโรปนะครับ ซึ่งสองโซนนี้นะครับจะมีการปรับช่วงเวลาการออมแสงนะ แต่ว่า ปรับในช่วงเวลาที่แตกต่างกันครับ คืออเมริกาเนี่ยจะเริ่มปรับตั้งแต่วันที่ 10 ที่ผ่านมาแล้วนะครับ แล้วก็ทางฝั่งยุโรปครับจะปรับวันที่ 31 มีนาที่จะถึงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตารางการเทรดของผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับ จะถูกปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าไม่กระทบกับ Forex นะครับ ดูในตารางนะฮะ ตอนนี้นะครับอเมริกาเนี่ยมีการปรับ Daylight Saving ออกมาแล้วนะจาก GMT บวก2นะครับเป็น GMT บวก3เพราะฉะนั้นเนี่ยข่าวที่จะประกาศนะครับ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ จะขยับลงมา 1 ชั่วโมงนะครับ จากตอนแรก Non-Farm หรือว่า CPI นะครับ ประกาศ2ทุ่มครึ่งนะครับ ก็จะกลายเป็น1ทุ่มครึ่งนะครับ ช่วงเวลาของการเทรดนะครับ Forex นะครับ โลหะมีค่า Cryptocurrency นะครับ น้ำมันนะครับจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ การเทรด ETF นะครับ แล้วก็หุ้นของอเมริกาจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ แต่ว่าที่มีการเปลี่ยนแปลงนะ แล้วก็ที่จะกระทบนะครับ ก็คือหุ้นเยอรมันนะครับ หุ้นฝรั่งเศสนะครับ หุ้นฮ่องกงนะครับ แล้วก็ดัชนีของทางฝั่งเอเชียนะครับ ฝั่งยุโรปทั้งหลายนะครับ จะมีการปรับเปลี่ยนนะครับ โดยที่ตั้งแต่วันที่ 11 นะครับ จนถึงวันที่ 30 มีนาคมนะครับ ช่วงเวลาในการเทรดนะครับ จะปรับเปลี่ยนก็คือจะ เลยไป 1 ชั่วโมงนะครับ จากถ้าเกิดว่ายกตัวอย่างเป็นหุ้นเยอรมันนะครับ เริ่มเทรดนะตั้งแต่เวลา 10 โมง3นาทีนะครับ จนถึง 18นาฬิกาหรือว่า6โมง29นาทีนะครับ อันนี้เป็นช่วงเวลาของ MT4 นะครับ จะปรับเปลี่ยนนะครับเป็น 11 นะครับจุด03นะครับ จนถึง 20 จนถึง 19.29 นั่นเองนะครับ ทุกคนสามารถดูตารางนี้ได้นะครับ จากการล็อกอินหน้า Client Portal นะครับ จะมีประกาศนี้อยู่นะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปเช็คในหน้าของแดชบอร์ดของเรานั่นเองนะครับ นี่ก็ให้ดูไว้นะ ถ้าเกิดว่าใครเทรดดัชนี เอเชียนะครับ เทรดดัชนีของทางฝั่งยุโรปนะครับ เทรดหุ้นยุโรปนะครับ จะต้องระวังเรื่องของช่วงเวลาในการเทรดให้ดีนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราเทรด Forex นะครับ เทรดทองคำนะครับ เทรดคริปโตเคอเรนซีนะครับ เทรดน้ำมันนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ เรายังสามารถเทรดได้ตามปกติเพียงแต่ว่าข่าวที่ประกาศออกมาครับ จะเลื่อนนะครับล่นเข้ามา 1 ชั่วโมงนะครับ จากการประกาศปกติในช่วงหน้าหนาวนั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดู ข่าวสารนะที่เราจะเจอกันในวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับ วันนี้เราไม่นับแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยนะครับแทบจะไม่มีข่าวที่ส่งผลกระทบกับตลาดเลยนะครับ มีประกาศไปตอน 6:50 นะครับ เป็น Final GDP Last Quarter ของญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งนะประกาศตัวเลขออกมาเนี่ย 0.1 นะเขาให้เป็นตัวเลขสีแดงก็จริงนะครับ แต่ว่ามันน้อยกว่าคาดการณ์เท่านั้นเองนะครับ มันมากกว่าครั้งก่อนหน้า ซึ่งครั้งก่อนหน้าเนี่ย ถ้าเกิดว่าเรากดเข้าไปดูใน detail นะครับ มัน มันประกาศออกมานะครับลบ 0.7 นะครับแปลว่า GDP ราย quarter ของ quarter ที่ 3 หรือว่าไตรมาสที่ 3 ของปีที่แล้วนะครับ เศรษฐกิจของญี่ปุ่นเนี่ยมีการหดตัวนะครับ แต่ว่านะครับ พอปลายปีนะช่วง high season นะครับนะเศรษฐกิจของญี่ปุ่นนะขยายตัว 0.1%นั่นเองนะฮะก็เป็นการเปิดช่องทางนะอาจจะทำให้ Bank of Japan นะหรือว่าธนาคารแห่งชาติญี่ปุ่นนะครับ มี โอกาสหรือมีช่องทางนะครับในการปรับเปลี่ยนนโยบายทางการเงินนะครับ ทีนี้นะที่เราต้องโฟกัสนะครับ เป็นวันพรุ่งนี้มากกว่านะครับ เริ่มตั้งแต่บ่าย 2เลยนะครับ ก็เป็นในเรื่องของ รายได้นะครับรายชั่วโมงนะครับของทางฝั่งสหราชอาณาจักรนะครับ แล้วก็มีการอัตราการจ้างงานนะฮะของสหราชอาณาจักรเหมือนกันนะครับ ตัวเลขทั้งสองนะครับออกมานะเอ็นเอียงไปทางตัวเลขการจ้างงานมากกว่า ซึ่งจะมีการจ้างงานมากขึ้นนะนี่เป็น forecast นะครับ ก็อาจจะทำให้ เป็นปัจจัยบวกนะครับกับคู่สกุลเงินปอนด์นั่นเองนะฮะ เสร็จแล้วก็ตอน1ทุ่มครึ่งนะครับ มีประกาศ CPI นะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในดัชนีในการวัดอัตราเงินเฟ้อนะครับ มีประกาศทั้ง Core CPI นะครับ ซึ่ง Core CPI เนี่ยจะไม่รวมนะครับ อาหารแล้วก็พลังงานนะครับ CPI เทียบรายเดือนนะครับ รวมทั้งหมดเลยนะแต่ว่าเทียบกันเดือนต่อเดือนนะครับ CPI รายปีด้วยนะครับ เทียบกันปีต่อปีนะครับ รายเดือนเนี่ยนะ ตัวเลขคาดการณ์ออกมามองว่า น่าจะเพิ่มขึ้นนะครับจาก 0.3 เป็น 0.4 แต่ว่ารายปีเนี่ยเท่าเดิมนะฮะ นี่ก็เป็นเรื่องของวันพรุ่งนี้นะ วันนี้นะครับไม่มี ผลกระทบใดๆเลยนะครับ ไม่มีข่าวสารเข้ามาทำให้เกิดความผันผวนกับตลาดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะครับตลาดน่าจะวิ่งตามแรงซื้อขายของนักลงทุนนะล้วนๆเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูภาพของการวิเคราะห์ทางเทคนิคครับ ตัวแรกที่ผมอยากจะยกขึ้นมาให้ทุกคนดูครับ ก็คือ Dollar Index นะครับ นี่เป็น Dollar Index ราย 4 ชั่วโมงนะครับ จะสังเกตว่ามันจะมีการปรับตัวนะในเรื่องของ correction นะครับ ซึ่ง correction ตัวนี้นะครับ นะ correction ตัวนี้นะฮะ นะมีการปรับตัวลดลงมาย่อตัวนะครับ แล้วก็ปรับตัวลดลงมาเป็นครั้งที่ 3 นะครับ ซึ่งราคาเป้าหมาย 161.8%เนี่ยราคาลงมาแตะแล้วเรียบร้อยนะครับ คาดการณ์ถัดไปคือการจะพักตัวหรือว่าย่อตัวของราคานั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย week นี้นะครับลองให้ดีนะ 4 ชั่วโมงคือเราสามารถดูเป็นรายสัปดาห์ได้เลยนะครับ เราสามารถคาดการณ์ได้เลยว่า ถ้าปกติแล้วเนี่ยนะครับพอถึงราคาเป้าหมายเนี่ย 161.8%นะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะจะเกิดการพักตัวของราคานะครับเทรดเดอร์ทั้งหลายนะมัก จะทำการ take profit นะหรือเก็บกำไรในช่วงระยะเวลาในช่วงนี้นะครับในช่วงที่ราคาเข้ามาแตะในช่วง 161.8%ของ Fibonacci นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยส่งผลกับทุกคู่เงินเลยที่เกี่ยวข้องกับ US ดอลลาร์นะครับ ตัวแรกนะ ที่เพิ่งประกาศไปนะครับ US ดอลลาร์เทียบกับ Japan Yen นะครับ จะสังเกตว่ามันมีช่องว่างหรือว่ามี gap อีกเล็กน้อยนะครับก่อนที่ราคาเนี่ยจะลงมา แตะ low ก่อนหน้านะครับ จริงๆแล้วมันทิ้งตัวลงมาทั้งสัปดาห์เลยนะฮะ สัปดาห์นี้นะคาดว่านะครับ ราคาจะลงมาแตะแถวแถว146นะจุด23ก่อนนะครับ ก่อนที่ราคาจะขึ้นไปกลับขึ้นไปพักตัวนะครับ นี่เป็นแนวทางนะครับ จังหวะนี้นะครับยังไม่สามารถที่จะเทรดได้นะครับเราอาจจะเป็นจำเป็นที่ต้องรอให้มันลงมาถึงโซน ที่เราได้เปรียบมากที่สุดก่อนนะครับ จริงๆเนี่ยนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยนะจะสังเกตว่าราคามีการเริ่มมีการปรับตัวขึ้นไปแล้วนะ แต่ว่าเรายังวางใจอะไรไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำนะครับ ให้ลงมาแตะโซนก่อนแล้วเราค่อยหาจังหวะเข้าเทรดอีกทีหนึ่งแต่อีกตัวหนึ่งนะที่ มีจังหวะเทรดแน่ๆในวันนี้นะครับ ก็คือยูโรนะครับเทียบกับ US ดอลลาร์นั่นเองนะครับ จะสังเกตว่ามีการ เคลื่อนที่นะหรือว่าเคลื่อนไหวนะครับ คล้ายๆกับตัว US Dollar Index นะครับ มีการปรับตัวขึ้นมานะครับ พักตัวแล้วก็ขึ้นไปต่อนะครับ 161.8%เหมือนกันนะครับ ทีนี้เนี่ยถามว่า มันจะเกิดการพักตัวไหมนะครับ มีโอกาสสูงมากๆนะครับ เนื่องจากว่าถ้าเกิดว่าเราซูมเข้ามาดูนะครับ เราทำการซูมเข้ามาดู ในเรื่องของ candlestick pattern นะครับ เราจะสังเกตว่าหลังจากที่ราคานะครับ มีการแตะ 161.8%แล้วเรียบร้อยนะครับ มันเกิดสิ่งที่เรียกว่า pattern นะครับ candlestick pattern นะครับ ตรงนี้นะครับเราสังเกตว่ามี bullish นะครับ มี bullish candlestick ขึ้นไปนะครับ แล้วก็มี bearish ลงมานะครับ เกินครึ่งหนึ่งเกิน 50%นะครับ เราเรียกว่า piercing นะครับ candlestick pattern นั่นเองนะครับ เป็น pattern ที่บ่งบอกถึง การกลับตัวของราคานั่นเองนะครับ ประกอบกับนะครับ ราคาขึ้นมาถึง 161.8%เรียบร้อยแล้วนะครับ มีโอกาสนะครับเยอะมากๆที่ราคาเนี่ยจะสามารถที่จะ ปรับตัวลดลงนั่นเองนะครับ ถึงไหนไม่รู้นะครับ แต่ว่าเป็นสัญญาณของการกลับตัวนั่นเองนะครับ ทีนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราจะเทรดจริงๆนะ เราจำเป็นที่ต้องลงมาดูใน time frame ที่มันสั้นกว่านะครับ เพื่อหาจังหวะเข้าที่มันได้เปรียบนะครับ ถ้าหากว่า เป็นตัวผมเองนะที่เป็น สายที่เทรดแบบ breakout นะครับ ผมจะรอให้ราคาเนี่ยลงมาหลุด low นะที่ราคานี้ก่อนนะครับ 1.09282 นะครับ ซึ่งเป็น low ที่มันไปทำตอนวันศุกร์นะครับ ก่อนที่จะมี Nonfarm ขึ้นไปนะครับ หลังจากที่ราคาปรับตัวนะทะลุ low นี้ได้นะครับเราทำการ short sell ลงมานั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นจุดที่ได้เปรียบที่สุดนะครับ เป็นจุดเริ่มต้นของการที่ราคาปรับตัวนั่นเองนะครับ นี่ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับ เป็นไอเดียในการเทรดครับ เดี๋ยวพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ